ทุกคนพล็อตมันแทบไม่ต่างเลยอะ รู้สึกแบบแอบเสียใจที่อุตส่าห์เล่น6รอบเพื่อจะมาดูว่า happy ending เป็นยังไง 2 ปีผ่านไป <laughs> ไวเหมือนโกหกเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมในห้องส่งและผู้ชมทางบ้าน พบกับผมอีกครั้งในรายการสวัสดีมีแองเจรัตนะครับ ก่อนช่วงเบรกที่แล้วผมพูดถึงคนกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ออกเดินทางไปยังที่ต่างๆในอาณาจักรเพื่อเรียนรู้ถึงปัญหาของผู้คนในที่ห่างไกล และพัฒนาชีวิตของพวกเขา และตอนนี้ตัวแทนของพวกเราก็ได้ต่อสายตรง Virtual Link มายังห้องส่งของเราแล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับประธานกรรมการและผู้ช่วย และผู้อำนวยการของมูลนิธิคลาร์กเพื่อปวงชนคุณแบร์คลาร์กและคุณใบเฟิร์นคลาร์กครับผม เมื่อฉันกับแบร์ปรากฏตัวขึ้นบนเก้าอี้จำลองของรายการ เสียงปรบมือก็ดังลั่นในห้องส่ง สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่าน แล้วก็ขอขอบคุณทางรายการด้วยนะครับ ที่สนใจจะนำเสนอเรื่องราวของพวกเรา แน่นอนครับ เรื่องราวดีๆเราพร้อมจะเสนออยู่แล้ว ก่อนอื่นต้องถามทั้งสองท่านก่อนอันนี้อาจจะเรื่องส่วนตัวไปนิดนึงนะครับ ทั้งคู่เป็นคนในตระกูลคลาร์กด้วยกันทั้งคู่ ไม่ทราบว่าความสัมพันธ์นี้คือ อันไหนดีอะ ฉันเป็น mate ของคุณแบร์ค่ะ ก็ถ้ากันว่ากันทางเทคนิคใบเฟิร์นก็พูดถูกแล้วครับ แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราก็ไปไกลกว่านั้นแล้วด้วย เอาเป็นว่าตอนนี้เรียกได้ว่าเธอเป็นหนึ่งในตระกูลคลาร์กอย่างเต็มตัวแล้วแล้วกัน อย่างนี้นี่เอง น่าจะตอบคำถามของใครหลายๆคนไปได้นะครับ เอาล่ะ ข้อสงสัยเรื่องส่วนตัวก็ผ่านไปแล้ว ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ อะไรทำให้เกิดมูลนิธิคลาร์กเพื่อปวงชนขึ้นมานะครับ เอาจริงๆก็เริ่มจากหลายๆอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นเพราะผมได้รู้จักใบเฟิร์นด้วยแหมหน้าแดงเชียวนะ แบร์มองมาทางฉันอย่างเขินๆ ผู้ชมในห้องส่งคุยซุบซิบกันเบาๆ มันเป็นเพราะใบเฟิร์นนี่แหละครับ ทำให้ผมเริ่มคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากขนาดไหน ถึงได้เกิดมาเป็นทายาทของตระกูลคลาร์ก ผมจึงนึกขึ้นว่าทางรัฐน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ช่วยสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งในเมืองหลวงและภายนอก จึงได้เสนอเรื่องนี้กับท่านพ่อดู แล้วคุณใบเฟิร์นก็เลยได้มาดูแลงานในนี้ <laughs> มาดูแลในการด้วยใช่หรือเปล่าครับเนี่ย นี่ละกัน ฉันได้รับความไว้วางใจจากท่านแบงค์นะคะ โห ถึงขนาดได้รับความไว้วางใจจากท่านแบงค์นี่ แต่ว่าคุณเฟิร์นเองก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ย ฉันก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลายๆคนเหมือนกันค่ะ แล้วนี่ก็ผ่านมาเกือบ2ปีแล้ว ที่มูลนิธินี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาจะบอกกับทางผู้ชมได้บ้างหรือเปล่าครับว่าทางมูลนิธิทำอะไรไปแล้วบ้างและกำลังตั้งเป้าจะทำอะไรต่อไป ตั้งแต่ก่อตั้งมาเราก็ได้ประสานงานกับหลายภาคส่วนและลงพื้นที่ที่ห่างไกลความเจริญหลายๆแห่งในอาณาจักรนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คงจะเป็นการฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับการจลาจลในตูตูรู แล้วก็เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบกับหลายชีวิตมากเลยนะครับ มีอะไรอีกหรือเปล่าครับ อีกเรื่องที่อาจจะเริ่มส่งผลกลับมายังเมืองหลวงแล้ว คงจะเป็นการสานสัมพันธ์กับชาวนาซา ที่เร่ร่อนในทะเลทรายทางใต้ของอาณาจักร ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วเป็นผลงานของใบเฟิร์นนะครับ อย่างนี้นี่เอง ส่วนถ้าจะให้พูดถึงเป้าหมายต่อไปของเรา แบร์ส่งสายตามาทางฉันเหมือนว่าเขาอยากจะให้ฉันเป็นคนพูดส่วนนี้ นี่ละกัน การพัฒนาคุณภาพของชีวิตของทุกคนเป็นเป้าหมายหลักของเราค่ะ คนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราเล็งเห็นความบกพร่องในจุดนี้ มูลนิธิจึงอยากทำให้ทุกคนในอาณาจักรมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โอ้ ช่างเป็นเป้าหมายที่น่านับถือนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการช่วยเหลือมูลนิธิคลาร์กเพื่อปวงชนก็สามารถติดต่อพวกเราผ่านตัวแทนของแต่ละเมืองได้เลยนะครับ ส่วนทางเราสวัสดีนีองเจรัต ขอเป็นกำลังใจให้ท่านทั้งสองประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะครับ ขอบคุณทางรายการเช่นกันค่ะ หวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันอีกนะครับ หลังพูดจบภาพของสิ่งรอบตัวพวกเราก็ค่อยๆสลายไปกลับมาเป็นภาพเต็นท์ในทะเลทรายอีกครั้ง เฮ้อนึกว่าจะโดนทำอะไรแปลกๆแล้วเนี่ย ที่แท้ท่านพ่อก็แค่ติดต่อไปให้เราแสดงตัวเฉยๆ แบบนี้ก็ดีแล้วนี่ จะได้มีคนมาสนใจงานของเราด้วย อาจจะได้ทุนเพิ่มก็ได้นะ นั่นนะสิ แต่ว่าที่รักก็วางตัวได้ไม่เลวเลยนะ นึกว่าจะไปสมัครเป็นสภาชิกสภาซะอีก บ้า แค่นี้ก็ยุ่งจะตายอยู่แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าว่าแต่งานวันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ แม่เปิดเต็นท์ออกไปรับแสงแดดยามเช้า เชียร์ ได้ตอนจบเหมือน normal end ชัวร์จากข้อมูลที่กลุ่มที่แล้วให้มาเผ่าทากิทากิน่าจะผ่านมาทางนี้หรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะ พวกเขาจะมาล่าหนอนทะเลทรายกันนี่ ถ้าเราติดต่อพวกนั้นได้ ก็น่าจะรวบรวมความต้องการและข้อมูลวิถีชีวิตของชุมชนมาซาได้ครบทั้ง 56 เผ่าแล้วนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้จะมาถึงเนาะ แต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้เขาจะยอมคุยกับเราดีๆหรือเปล่า ต่อให้ไม่คุยดีๆ ถ้าไม่โจมตีกันก็พอได้อยู่นะ นี่ผมเคยอ่านมาว่าหนอนทะเลทรายสามารถกินดิบได้ด้วยนะ ที่รักอยากลองชิมไหม อีจะบ้าเหรอแบเดี๋ยวก็ป่วยได้เหมือนกันตอนนั้นพอดี เอ๊ะจำได้ว่าใบเฟิร์นที่ป่วยนะ ก็ฉันไม่ใช่มนุษย์จักรกลเหมือนนายนี่ยะ โอ้โอ้ไม่เลยนะที่รักอี เริ่มต้นอีกวันหนึ่งที่ฉันได้ปรับตัวกับโลกนี้ นี่อาจจะไม่ใช่โลกที่สมบูรณ์หรือดีเด่นอะไรขนาดนั้น แต่ตราบใดที่ฉันกับแบร์ยังอยู่ด้วยกัน เราก็สามารถทำให้มันดีขึ้นได้ ทีเล็กทีละน้อยอย่างน้อย ฉันก็เชื่อว่าอย่างนั้นแล้วนะ ถ้าจบแล้วอะโกรธนะ เชี่ยจบแล้วจริงๆ เชี่ย นี่คือแบบเล่นมา6รอบเพื่อจะได้ตอนจบเหมือนเดิมอะนะ seriously แล้วแบบ คือของรูทอื่นอะเขามีงานแต่งกันใช่ปะ แต่รูทนี้แม่งไม่มีงานแต่ง โอ้ย นี่ไงคือจะโชว์ว่า ตอนองค์2อะ เราได้ที่รักของแบร์เว้ย เราได้ good ending เว้ย แต่ว่าองค์3อะ เราก็ยังได้เหมือนตอนที่แบบ ได้ normal end อยู่ดี และไม่มี การแต่งงานด้วย นะจ๊ะทุกคน แต่มันเป็น Act 3เนาะอาจจะมี Act 2 Act 1อยู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรและเราจะไม่เล่นรอบที่7แล้วพอแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้ว ก็ถ้าใครเล่นแล้วได้ act ที่แบร์แบบ ได้เขาเรียกว่าอะไรนางเอกได้แต่งงานกับแบร์ก็แชร์ด้วยนะคะอยากรู้อีกวันนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ